ค่ะทุกคนตอนนี้วีซ่ามาถึงหน้าบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะฉีกลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ
ออกรางวัลที่ 4 ครั้งที่ 47 854
เฮ้ยเป็นยังไงอ่ะ
ผ่านไหมผ่านไหม
ผ่านไหมผ่านไหม
ผ่านไหมลุ้นลุ้น
ว้ายนี่ไงทุกคน
2 year ใช่ไหมคะ
2 ปีค่ะ
วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่คะ
ออกเดินทางได้วันที่ 20 นะคะ เดือน 7 ปีนี้นะคะ ปี 2021 นะคะ แล้วก็สิ้นสุดวันที่ 20 เดือนกรกฎาคม 2023 ค่ะ 2 ปีค่ะทุกคน ดีใจด้วยยินดีด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ I am Violet ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เปิดคลิปด้วยการดีใจนะคะ วีซ่าผ่านเนาะได้วีไป 2 ปีนะคะ ไปเยี่ยมครอบครัวนะคะ เยี่ยมป๊าป๊าเลียมที่ประเทศอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งนี้ไปพร้อมกันกับคุณแม่นะคะ ก็ก่อนที่จะเดินทางแม่และป้านะคะ เลยพามาทำบุญไหว้พระนะคะ ขอพรให้เดินทางปลอดภัยเนาะบรรยากาศเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน I am Violet ค่ะพบกับบุ๋มเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ แม่ก็พามาทำบุญไหว้พระนะคะ ก่อนเดินทางเนาะค่ะ รับพรเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองค่ะ ไปเที่ยววัดไหนกันบ้างในจังหวัดอำนาจเจริญ เดี๋ยวไปด้วยกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดถ้ำแสงเพชรนะคะ อันนี้พระนอนนะคะ บรรยากาศร่มรื่นเหมือนเดิมนะคะ เคยพามาแล้วเนาะครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าท่านไหนยังติดตามกันอยู่นะคะ ร่มรื่นร่มเย็นนะคะ มากับแม่กับป้า3คนนะคะลิเวอร์พูลไปโรงเรียน อันนี้บรรยากาศ หน้าวัดเหมือนเดิมนะคะ ร่มรื่นนะคะ วันนี้อากาศร้อนนะคะ แต่ว่าพอมาในวัดแล้วมันก็ ต้นไม้เยอะเนาะธรรมชาติ มันก็ร่มรื่นเป็นเรื่องปกติ
ทุกคนอีกวัดหนึ่งนะคะ วัดพระเหล่าเทพนิมิตรนะคะ เคยมาแล้วแหละ แต่ก็มาอีกเนาะ มาไหว้ ขอพร วัดพระเหล่าเทพนิมิตร ใครผ่านมาก็แวะมาสักการะกราบไหว้ได้ค่ะ
เจ้าคือถอด อันนี้ถอดอยู่พุ่นก็ได้ดอก เอามันจะมีอันนั้นบ่ล่ะ มีขวดใส่บ่ล่ะ
ที่ครั้งที่แล้วเรามายกช้างกันนะคะ นี่เรามาอีกเนาะ มาไหว้ขอพรเดินทางปลอดภัย
สาธุ
อันนี้น้ำมนต์นะคะทุกคน
น้ำมนต์เอาไว้ไปอาบไปกินนะเจ้าค่ะ ขอลูกขอหลาน ให้ร่ำให้รวย ให้อยู่ดีมีแรง
น้ำมนต์เอาไปอาบ ทุกคนตอนนี้มาวัดพระเจ้าใหญ่ลือชัยอีกแล้วนะคะ เจ๊ฮัลโหลหน่อย
นี่เนาะนี่ พระเจ้าใหญ่ลือชัย
เดี๋ยวถ่ายรูป เป็นวัดที่ครอบครัวบุ๋มชอบมานะคะ แล้วก็มากันประจำ
นี่ละนั่งยังบ่ละเนาะทำขึ้นขาดคือขึ้น
ก็
ที่นอก
นับถือนะคะ ศักดิ์สิทธิ์อยู่นะ ขอพร คิดสิ่งใดสมปรารถนา แต่เราต้องทำความดีด้วยใช่ไหม
เราเป็นเหลือขั้นถึงใจนั่น
ไปเดี๋ยวเราไปดูในวัดกันค่ะ
ไอ้เสียงมันก็เข้าไปอยู่เดือน
เอาบน จะไหวซื้อเนาะ
เอาก็ได้ดอกไม้สิถวายกันตัวชาติหน้าก็ได้เกิดมางามตัว มีดอกไม้ไปถวายพระเขาว่า นั่นจะล่ะฝน เอาแม่นอันนี้เด้
นี่นะคะ
ผ่านต้องผ่านคู่นะ ดักเบงนะ
นี่เหรอ
เอาไว้ให้แม่เจ้าพันคู่ ดอกบัว
หยอดแล้วค่ะ
หยอดแล้วค่ะ เอาคู่ บักเบงต้องถือคู่
นี่นะคะ วัดพระเจ้าใหญ่ลือชัย งดงาม นี่นะคะ ก็ถวายเทียนนะคะ จุดธูปได้ ร่มเย็นเหมือนเดิมค่ะ ไปวัดที่ไหนก็ร่มเย็น
มีแสงสว่าง
ตอนนี้มาถึงวัดพระมงคลมิ่งเมืองแล้วนะคะ วัดประจำจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ วัดพระใหญ่นะคะ เป็นวัดสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ร้อนนิดนึงนะเนี่ย ตอนนี้บ่าย 2ค่ะ ร้อนนิดนึง ก็มีลอตเตอรี่ขายนะคะ มีน้ำ มีโตเกียว มีอะไรนะคะ มีของขาย คนไม่ค่อยเยอะ โอ้ แดดแรงนิดนึง ซ้ายมือจะเป็นตู้ซื้อ ที่เราเคยมาตีฆ้องร้องเป่านะคะ นี่ค่ะ
เป็นสุขสมหวัง
ก็ตีฆ้องนะคะ ส่วนซ้ายมือก็จะเป็น ตักบาตร108นะคะ ตักบาตร108ที่พักเหนื่อยเหนื่อยก็พัก อันนี้จะเป็น พระปรางประจำวันเกิดนะคะทุกคน นี่ จะเป็นปรางประจำวันเกิดนะคะ ส่วนทางนี้จะเป็น ตักบาตร108นะคะ ค่ะเชิญชวนมานะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจหรือว่าผ่าน แวะมากราบไหว้สักการะได้ค่ะ
คลิปจบแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังและการติดตามค่ะ โอกาสหน้าไปเที่ยวอังกฤษด้วยกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บุ๋มด้วยนะคะ I am Violet ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ